ครับสวัสดีครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับในส่วนของ Oppday ของบริษัท SKN นะครับประจำไตรมาสที่ 1 2568 นะครับ เริ่มเลยนะครับผมก็ตัวบริษัทนะครับก็ยังคงผลิตตัวแผ่นไม้ MDF เป็นหลักอยู่นะครับโดยสามารถแบ่งได้ตามชนิดความหนานะครับตั้งแต่1มิลนะครับจนถึง30มิลลิเมตรนะครับตามชนิดของกาวนะครับตามมาตรฐาน emission ต่างๆนะครับรวมถึงตัวคุณสมบัติพิเศษนะครับเช่นกันความชื้นนะครับ MyFSC นะครับแล้วก็กันไฟลามนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับก็จะเข้าไปอยู่ตามโครงสร้างต่างๆในบ้านนะครับอย่างเช่น built-in นะครับแผ่นพื้นนะครับผนังนะครับประตูแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆอันนี้เป็นมาตรฐานที่ทางบริษัทได้รับมาตั้งแต่เราเริ่มผลิตนะครับจนถึงปัจจุบัน ตัวกลุ่มลูกค้าหลักๆของบริษัทนะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้ง4กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันก็คือทางผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับผมรับเหมาก่อสร้างนะครับนำไปปิดผิวต่อนะครับรวมถึงกลุ่มค้าส่งนะครับ ทางด้านช่องทางการขายนะครับจะเห็นได้ว่าในไตรมาสที่1ของปีนี้ครับสัดส่วนการขายไปกลุ่มตะวันออกกลางนะครับเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกันที่ 64% ของปีก่อนหน้าเป็น 80% ในปีนี้นะครับแล้วก็สัดส่วนของภูมิภาคเอเชียเองนะครับอยู่ที่ 13% นะครับประเทศอื่นๆอยู่ 1% แล้วก็ภายในประเทศนะครับอยู่ที่ 6% ครับ ถัดมานะครับช่องทางการขายนะครับก็ยังคงเป็นการขายตรงเป็นหลักอยู่นะครับอยู่ที่ 55% นะครับเพิ่มขึ้นมาจาก Q1 ในปีก่อนหน้าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยก็จะ drop ลงมาประมาณสัก 2% นะครับ ถ้าดูในส่วนของข้อมูลการขายนะครับก็อย่างที่เรียนไปว่าเราก็ส่งออกเป็นหลักกันนะครับในทุกๆไตรมาสที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งแต่เราเริ่ม operation เลยนะครับโดยเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ Q1 ปีนี้เองเนี่ยสัดส่วนการส่งออกอยู่ที่ 94% นะครับ Incoterm นะครับ ถ้าเราดู Q1 ปีนี้เราจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของ FOB เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับจากทั้งปีก่อนหน้านะครับอยู่ที่ 13% ในช่วงไตรมาส 1 ของปีที่แล้วนะครับแล้วก็เฉลี่ยทั้งปีเนี่ยที่ 31% นะครับ ปัจจุบันเองของ Q1 เนี่ยเรามีสัดส่วนของ FOB อยู่ที่ 59% นะครับ ในส่วนของตัวโครงการลงทุนนะครับส่วนของตัว Kraft and Paper เนี่ยสถานการณ์ก็ยังเป็นเรื่องของการติดตามตัวใบอนุญาตที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับซึ่งเราก็ตั้งเป้าให้แล้วเสร็จภายในปีนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของการขยายกำลังการผลิตรายที่3ของบริษัทนะครับปัจจุบันก็ยังคง on plan อยู่นะครับแล้วก็จะเริ่มทยอยทำการติดตั้งเครื่องจักรบางส่วนแล้วนะครับ ถัดไปเป็นส่วนของการเงินครับ
ในส่วนของงบการเงินนะคะ ในงบแสดงฐานะทางการเงินค่ะ ด้านบนจะเป็นในส่วนของงบรวมนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย SKN ซึ่งเป็นบริษัทแม่เองนะคะ แล้วก็จะมีบริษัทย่อย2แห่งนะคะ ก็คือ S Kleber ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตกาวและสารเคมีนะคะ แล้วก็ SKN Kraft and Paper นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิต กระดาษนะคะ ซึ่งปัจจุบันเองนะคะตัวบริษัท SKN Kraft and Paper นะคะ ยังไม่ได้มีการดำเนินงานนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวงบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ย ก็จะมีพวกทรัพย์สินเช่นที่ดินเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทรัพย์สินอาคาร แล้วก็เครื่องจักรต่างๆของบริษัท S Kleber ด้วยนะคะ ซึ่งแสดงอยู่ในงบการเงินรวมนะคะ ในส่วนของทรัพย์สิน ซึ่งถ้าสมมติว่ามองเทียบกันในส่วนของงบการเงินรวมกับงบเฉพาะกิจการเนี่ย จะเห็นได้ว่าปัจจุบันเองตัวทรัพย์สินนะคะ ในส่วนของงบการเงินรวมเนี่ยจะน้อยกว่างบเฉพาะกิจการ ซึ่งสาเหตุก็มาจากตัวของบริษัท S Kleber ที่มีการดำเนินงานแล้วนะคะ ก็ในส่วนทรัพย์สินต่างๆ ก็จะมีการทยอยตัดค่าเสื่อมไปนะคะ ในขณะที่งบเฉพาะกิจการเนี่ยตัวบริษัทแม่ก็จะรับรู้เป็นในส่วนของเงินลงทุนในบริษัทย่อยนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของ ตัวหนี้สินของงบการเงินรวมเนี่ยก็ปัจจุบันจะสูงกว่างบเฉพาะกิจการเล็กน้อยนะคะ สาเหตุหลักก็จะมาจากตัวหนี้สินของบริษัท S Kleber นะคะ ซึ่งหลักๆในปัจจุบันเองเนี่ยตัว วงเงินกู้จากธนาคารเนี่ยจะมีเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่แสดงอยู่ก็จะเป็นในส่วนของตัวเจ้าหนี้ทางการค้าค่ะ ส่วนของหนี้ขอโทษค่ะ ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยงบการเงินรวมจะยังคงต่ำกว่างบเฉพาะกิจการค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของบริษัทย่อยเองยังคงมีขาดทุนสะสมอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ ในส่วนนี้จะขอ อธิบายในส่วนของที่เปรียบเทียบของงบการเงินรวม แล้วก็งบเฉพาะกิจการนะคะ ในส่วนของงบเฉพาะกิจการเนี่ยจะอธิบายในหน้าถัดไปนะคะ ในส่วนของตัวรายได้อะค่ะ ตัวรายได้ทั้งงบการเงินรวม แล้วก็งบการเงินเฉพาะกิจการเนี่ยจะยังคงเท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าตัวบริษัทผลิตกาวและสารเคมีเนี่ยที่ปัจจุบันมีการดำเนินงานและขายแล้วนะคะ ก็ยังคงขายกลับมาให้ที่บริษัทแม่ทั้งหมดนะคะ ตัว Gross Profit นะคะ จะเห็นได้ว่าในส่วนนี้เองเนี่ยตัวบริษัทย่อยอะค่ะจะมี Gross Profit นะคะ ซึ่งทำให้ตัวงบการเงินรวมเนี่ยจะสูงกว่างบเฉพาะกิจการอยู่เล็กน้อยนะคะ ในส่วนของกำไรของตัว ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะ ทั้งตัวบริษัท ที่ผลิตกาวและสารเคมี แล้วก็ตัว บริษัทผลิตตัวกระดาษนะคะจะยังคงเป็นขาดทุนอยู่เล็กน้อยนะคะ ในส่วนของที่โชว์มาที่ จะสูงกว่างบเฉพาะกิจการเนี่ยค่ะจะมาจากการปรับปรุงค่าใช้จ่ายให้สอดคล้องตามมาตรฐานของการจัดทำงบการเงินรวมค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะแสดงเฉพาะใน ส่วนของตัวผลการดำเนินงานของ SKN เองนะคะ ในช่วงของ Quarter 1 ปี 25 นะคะจะเห็นได้ว่าตัว รายได้เนี่ยถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วจะลดต่ำลงนะคะปัจจัยหลักๆเลยก็คือปริมาณการ ขายที่ลดต่ำลงนะคะอันนี้สาเหตุหลักก็จะมาจาก ในช่วง Quarter 1 ที่ผ่านมาค่ะจะมีรายการผลิตที่มี Unplanned Shutdown เกิดขึ้นนะคะทำให้ ตัว cap ของกำลังการผลิตหายไปส่วนหนึ่งนะคะซึ่งก็จะกระทบกับตัวรายได้จากการขายค่ะ ในขณะที่อีกปัจจัยหนึ่งก็จะมาจากตัวการขายในเทอมของ CNF นะคะที่จะน้อยลงกว่าช่วง Quarter 1 ของปีที่แล้วนะคะก็จะทำให้ตัวรายได้ตัวค่า ขนส่งที่จะรับรู้เข้ามาเป็นในส่วนของรายได้เนี่ยก็จะลดลงไปด้วยเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะไปเพิ่มขึ้นในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายในการขายขออภัยค่ะซึ่งก็จะไปสะท้อนกับตัวค่าใช้จ่ายในการขายนะคะที่ค่าใช้จ่ายในการขายก็จะลดลงเช่นเดียวกันสาเหตุหลักก็จะมาจากตัวค่าใช้จ่ายใน ค่าสายการเดินเรือค่ะ ปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะในส่วนของต้นทุนการผลิตนะคะต้นทุนการผลิตเนี่ยก็จะลดลงสอดคล้องกับตัวปริมาณการขายที่ลดลงค่ะ อีกปัจจัยหนึ่งที่จะมีผลกระทบกับ ต้นทุนการผลิตที่ อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะก็จะมาจากตัวราคาไม้นะคะซึ่งราคาเฉลี่ยของตัว Material ไม้เองเนี่ยในช่วง Quarter 1ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยจะสูงขึ้นค่ะ จึงทำให้แม้ภาพรวมตัว ต้นทุนการผลิตเนี่ยจะ ลดลงจากปริมาณการขายที่ลดลงไปนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมก็จะไม่ได้ลดลง มากนักนะคะ ด้วยปัจจัยทั้งหมดนี้นะคะก็จะส่งผลให้ตัว Gross Profit แล้วก็ Net Profit นะคะในของ Quarter 1 ปีนี้นะคะก็จะลดลงมาจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินนะคะ อัตราส่วนทางการเงินในส่วนของตัว ROA แล้วก็ ROE เนี่ยจะลดลงจากตัว performance ที่ drop ลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว current ratio นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับ quarter 1ของปีที่แล้วนะคะจะลดลงนะคะมาจากในส่วนของตัวเจ้าหนี้ทางการค้าที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงของปลายปีที่แล้วนะคะจะเพิ่มขึ้นนะคะมาจาก ในส่วนของ ตัว หนี้สินที่ลดลงนะคะ แล้วก็จะมี ค่ะ ต่อมาค่ะ
DE จะ ลดลงนะคะเมื่อเทียบทั้งกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วแล้วก็ช่วงของปลายปีที่ผ่านมานะคะสาเหตุหลักก็จะมาจากหนี้สินหมุนเวียนที่ลดลงจากปลายปีและกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ
ถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของบริษัทนะครับก็ปัจจุบันจะมีอยู่4ด้านหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ1เลยเนี่ยก็คือเป็นรายการผลิตที่เราอยู่ใน location เดียวนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวมาตรการการค้าระหว่างประเทศนะครับ ทางด้านถัดไปก็จะเป็นเรื่องของค่าพลังงานแล้วก็ exchange rate นะครับ ในส่วนของตัวมาตรการการค้าระหว่างประเทศเองนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี การ ไต่สวนอยู่นะครับอยู่2อันด้วยกันนะครับ1เลยเนี่ยก็เป็นสำหรับตัวสินค้าที่ส่งออกไปที่ประเทศอินเดียนะครับนอกจากอินเดียแล้วเนี่ยก็จะมีตัวมาเลเซียเองโทษทีครับไม่ใช่มาเลเซียเป็นเวียดนามนะครับแล้วก็นอกจาก2ประเทศนี้ครับล่าสุดก็จะมีอีก1ประเทศที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของประเทศเกาหลีใต้นะครับที่เป็นมาตรการ ทุ่มตลาดไปที่เกาหลีใต้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้เองเนี่ยทางบริษัทก็ได้ติดตามอยู่นะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวค่าพลังงานนะครับที่ค่อนข้างมีความสำคัญต่อต้นทุนการผลิตของเรานะครับก็เป็นหนึ่งปัจจัยที่ทางบริษัทก็มอนิเตอร์อยู่เช่นกันนะครับ นอกจากนั้นเองก็จะเป็นในส่วนของตัว อัตราแลกเปลี่ยนครับที่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะค่อนข้างมีแนวโน้มที่จะแข็งตัวในช่วงของไตรมาส 1แล้วก็ไตรมาส 2ของ ปัจจุบันนี้เองนะครับที่เราอาจจะเห็นเทรนด์ได้ว่าค่อนข้างจะแข็งขึ้นมานะครับก็อันนี้เองอาจจะเป็นปัจจัยที่ เป็นผลกระทบต่อตัว ผลประกอบการของบริษัทได้ในอนาคตนะครับ ครับก็ สำหรับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมส่วนทิศทาง เกี่ยวกับตัว raw material นะครับก็จะ ในไตรมาสนี้เองที่เราเจออยู่เนี่ยก็จะเริ่มเข้าเกี่ยวกับ season ของหน้าฝนนะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ตัว raw material ของตัวไม้เองนะครับแล้วก็อาจจะมีการปรับขึ้นนะครับในส่วนของตัว raw material หลักอย่างเช่นกาวเนี่ยก็ยังคงทรงๆอยู่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับฟังนะครับแล้วก็ถ้าหลังจากนี้เนี่ยมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถส่งเข้ามาตามช่องทางต่างๆของบริษัทได้นะครับขอบคุณครับ